กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ touronthai Channel นะครับวันนี้ YouTube เดินทางท่องเที่ยว touronthai จะพาเข้ามาชมสนามกอล์ฟ พานอรามาสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งในนครราชสีมา ก่อนที่เราจะเข้าไปจะมีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิเซ็นชื่อเรียบร้อยนะครับ ป๊าบเปิดออกมา แหวปิด <laughs> อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะครับ ทีนี้นอกจากจะมีสนามกอล์ฟให้เล่นแล้วนะครับยังมีห้องพักให้บริการนะครับห้องพักก็จากเดิมราคา เคยอยู่ที่ 2,500 ต่อคืนนะครับสำหรับช่วงนี้ก็จะ ลดลงมาเหลือ 1,800 บาทต่อคืนแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษอีก พิเศษซ้อนพิเศษก็จะเป็นเหลือ 1,000 บาทนะครับ แต่ทั้งนี้ต้องสอบถามรายละเอียดจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานโคราชหรือนครราชสีมานี่ก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมสนามกอล์ฟสักเล็กน้อยนะครับเพื่อ จะได้รู้ว่าสนามกอล์ฟที่อยู่บนเขาจริงๆ ซึ่งมีอยู่เพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยนะครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็ยังไงกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทางพาโนรามามีความยินดีนะครับ ในการต้อนรับทุกท่านในเราเป็นสนามแบบ ยังไงคงความคลาสสิกไว้ครับแล้วมีการปรับปรุงในหลาย ๆ ส่วนนะครับ ในเวลาที่ผ่านมา ก็อย่างช่วงที่ว่าเราปิดโควิดนะครับ ในเมื่อเราปิดแล้วเราก็มีการปรับปรุงแท่นทีนะครับ หลาย ๆ แท่นเลย ครับ ก็จุดเด่นของทางเราก็หลาย ๆ ท่านคงทราบว่าเราก็เป็นสนามสไตล์สนามภูเขานะครับ ในเมืองไทยก็จะมีสนามภูเขาที่เป็นสนามภูเขาจริง ๆ อยู่ไม่กี่สนาม เพราะส่วนใหญ่จะเป็นสนามที่ว่าปั้นขึ้นมาจากเหมือน พื้นที่ราบนะครับ flat area นะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักกอล์ฟท่านใดต้องการความท้าทายนะครับ ก็ยังไงอยากจะฝากมา ลองนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของ ชมรมนะครับ กอล์ฟทางเขาใหญ่โคราช ก็ได้มีความร่วมมือนะครับกับทางททท นครราชสีมามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา ก็ในส่วนของโครงการที่เราทำร่วมกันมาตลอดก็คือจะมีการออกคูปองนะครับ ที่ว่าจะขายในการงาน Golf and Go ทั้งนี้ในปีนี้ก็จะพิเศษนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นปีที่ว่าเรามีเหตุการณ์ที่ว่าต้องปิดสนาม เพราะฉะนั้นก็จะมีการเยียวยาจากภาครัฐก็คือ ทางททท.นะครับนครราชสีมาจะช่วย เราในการสนับสนุนค่า green fee นะครับ เหมือนมีส่วนลดให้นักกอล์ฟที่ booking green fee ล่วงหน้า ซึ่ง ในชมรมเรา ก็หลายๆสนามนะครับ ก็จะร่วมในโครงการนี้ก็คือจะมีราคาที่ 240 บาทต่อใบ
ฮะ
ครับ ซึ่ง เริ่มขายวันที่ 26 ที่ผ่านมานะครับตอนนี้
ได้ข่าวว่าหมดแล้วเหรอครับ
เต็มหมดแล้วฮะ
เต็มแล้วครับทอสคาน่านี่ไปก่อนเลยครับเพราะทอสคาน่านี่ใช้ 4 ใบนะครับ ก็สิทธิ์ที่เราได้ก็อยู่ประมาณ 84 สิทธิ์ต่อสนาม แต่ทอสคาน่าใช้ 4 ใบ เพราะฉะนั้นสิทธิ์ก็จะเหลือ 20 กว่าสิทธิ์เอง ก็หลาย ๆ ท่านอาจจะพลาดหวังแล้วก็ เอ๊ะทำไมเต็มเร็วก็เนี่ยฮะที่มาที่ไปของ การที่ว่า booking ก็เกินคาดนะครับ ทางพี่ไก่กับทางเราก็ไม่คาดว่าจะหมดเร็วขนาดนี้
อืมอืมครับ
เราก็พยายามให้ขั้นตอนการรับสมัครให้ มันมีขั้นตอนนิดนึงเพื่อจะแบบดึงให้การเฉลี่ยกระจายกันไปนะครับ
ดึงเวลา
แต่ก็หลาย ๆ ท่านคาดหวังในก๊อฟนี้ก็ยังไงเดี๋ยวลองติดตามตอนต้นเดือนแล้วกันครับ อาจจะมีพิเศษยิ่งกว่านี้ออกมาอีกนะครับ
อ๋อจะมีโปรใหม่
ก็อันนั้นจะเป็นส่วนของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและททท.ก็คือปีนี้ แจกหนักครับ ช่วยผู้ประกอบการได้เยอะมากเลยครับ แล้วก็เหมือนเป็นการช่วยให้ท่านนักกอล์ฟหลาย ๆ ท่านได้ออกนอกพื้นที่มากระจายกันเล่นด้วย ก็ จะเห็นว่าในหลาย ๆ ภาคก็จะมีกิจกรรมคล้ายๆกันแต่รูปแบบอาจจะจัดต่างกันนะครับ ก็ยังไง โปรดติดตามนะครับททท.ปีนี้จัดเต็มนะครับ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยด้วย ในลักษณะของภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกก็ได้มีการเข้ามาคุยกันแล้วเหมือนกันนะครับ ก็หลังจากเราเปิดประเทศก็คาดว่าจะมีนักกอล์ฟที่ว่าเอเจนต์ในประเทศต่างๆนะครับ เข้ามา ช่วยดันเศรษฐกิจของไทยนะครับ เนื่องจากณปัจจุบันก็คือก็ต้องยอมรับว่าเราต้องใช้มาตรการไทยเที่ยวไทยกันไปก่อน เพื่อเป็นการป้องกันปัญหานะครับ แต่ในอนาคตก็คือททท.เตรียมแผนรองรับไว้แล้วเรียกว่าจัดเต็มทีเดียวนะครับ ได้ประสานงานกับสนามกอล์ฟหลายๆสนามนะครับ เรียกว่าปีหน้าเปิดเมื่อไหร่ก็จัดเต็มกันเลยนะครับ